ก็สวัสดีครับ วันนี้กับผมสองพี่น้องน้ำเยินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นมินิเวิร์กอีกแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเรานี่ครับ map วินเนอร์ map SCP แบบนี้ SCP คนไทย V2 นะครับ มาเดี๋ยวเราตัดเข้าไปตอนเข้าเกมกันเลย ก็มาแล้วนะครับ ผมเล่นเดี่ยวนะครับ ผมเล่นเดี่ยว ผมก็จะมาดูพามาดู SCP นะครับ มาส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ เดินข้ามไปดิ SCP ตัวนี้เป็นเค้กไม่สิ้นสุดคือแบบ กินไปก็จะมีเค้กเพิ่ม SCP 871 ตอนนี้ผมกินมันไปแล้วนะครับ โอ้โหอร่อยมาก นะครับต่อไปเป็น SCP 173 นะครับ โอเค ผมจะเล่นให้ถึง5 นาทีเลยแล้วกัน นะครับ มา SCP 173 มาพี่ SCP 173 พี่แกก็เป็นลูกปั้นนะครับ เฮ้ยอะไร เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้เหรอ แบบ โอ้โหวาร์ปมา พี่แกวาร์ปมานะครับ ต้องกิน เมียนอุ้ย หวียะ อันนี้เรามาดู SCP นะครับไม่ได้มาทำอะไรก็มาดู SCP มาดู SCP ความสามารถของ SCP นะครับ ว่าแล้วก็มาดูด้วยว่ามันเป็นอันตรายไหมหรือว่าเป็นระดับอะไรอันนี้อันตรายครับ SCP 409 ผมตั้งค่าไว้เลยแล้วกัน อ่ะจบตอน SCP 049 แล้วกันนะครับ จบ SCP 049 เป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะ เล่นแล้วก็รีวิวนะครับ เฮ้ย ตาย SCP 049 เป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะรีวิวในคลิปนะครับ มา เล่นให้ถึง SCP 049 ไปเลยอ้าวผิดตัว มาผมจะพาดู SCP ทุกตัวเลยนะ จะแยกเป็น part ปิดประตูด้วยกักกันไว้เผื่อมันหนีออกมาได้ map ศูนย์กักกัน SCP นะครับ เดี๋ยวกูมา map กูมาที่เดิมทำไมวะ อ๋อ มีสองทาง อ๋อ เครื่องสร้างใน map โบสถ์ศูนย์เนาะ อันนี้ SCP 999 นะครับ นี่ไง ทำไมมันโจมตีไม่ได้วะ อยากโจมตีอะ อยากทุบสลาม แต่ไม่เป็นไรก็ได้ครับ ผมไม่ทุบมัน โอ้โห อีก3ตัวก็น่าจะจบแล้วนะคะ เพราะว่าผมตั้งค่าให้ผมน่ะ ดูแค่ SCP 99 049 แล้วก็จบไปเลย ถ้าถึง SCP 049 เมื่อไหร่ จบเมื่อนั้นนะครับ เฮ้ย ไม่โจมตีเราอะ อ๋อคืออ๋อ ต้องโจมตี อ่ะ ก็ตัดมาแล้วนะครับ ก็ อ่ะ SCP 079 คอมพิวเตอร์มีชีวิต แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องอะไรวะ อ๋อ ห้องวิจัย กูยังเร็วไม่พอใช่ไหมเนี่ย เอ้ย โอเค มา จะถึง SCP 049 แล้วครับ มา นี่ เฮ้ย เกือบตาย เกือบตาย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย บัฟแปลงร่าง เฮ้ย ไอ้สีแดงนี่เป็นบัฟแปลงร่าง เดี๋ยวกูกลายร่างเป็นตัวอะไรวะ เฮ้ย ซอมบี้ ก็ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ สวัสดีครับ ก็จบกันไปกับสภาพแบบนี้แล้วครับ <laughs> jump scare โอเค จบจริงนะครับ แม่ง jump scare จนจบ